ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว มาดูสิ วันนี้เราเป้าหมายจะกางเต็นท์นอน เป้าหมายจะกางเต็นท์นอนอยู่ระเบียง เอ้ย แน่นอน แน่นอน วัยรุ่น วัยรุ่น สุดยอดเลย สุดยอดเลย อ่ะ <laughs> อ่ะ โอเค เตรียมสถานที่ลูก อ่ะ กางเต็นท์ กางเต็นท์ โอเคเลย เยี่ยมมากมาก เยี่ยมมากมาก ลูกหลาน ลูกหลาน เก่งมากครับ เก่งมาก เก่งมาก เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย อ่ะ เดี๋ยวกางเต็นท์ เดี๋ยวกางเต็นท์ คืนนี้นอนข้างนอกนะ
อันนี้ผม
คืนนี้นอนข้างนอก จริงเหรอ
ที่นอนผม
เอ้ย นอนดูเดือนดูดาว นอนดูเดือนดูดาว แล้วเราจะนอนดูเดือนดูดาวอยู่นู่น นู่น นู่น โอ้ ลมหนาวพัดโชย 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 ลมหนาวพัดโชยเนาะ <laughs> ไป ไป เตรียมการ เตรียมการ กางเต็นท์ กางเต็นท์